กิจกรรมที่หนึ่งแม่ไก่ซุปเปอร์เมาส์คอนเซปต์แม่ไก่ซุปเปอร์เมาส์ตรงกับไก่สายพันธุ์พื้นเมือง ซึ่งมีความอิสระและความฉลาดในการเลือกกิน กิจกรรมนี้ส่งเสริมให้ผู้ร่วมกิจกรรมลดหวานมันเค็ม และเลือกกินอาหารตามสัญญาณไฟจราจร กิจกรรมในเฟสแรกโรงเรียนศิริวังวิทยาคารได้ร่วมมือกับศูนย์สาธารณสุขที่ สี่สิบสี่ เพื่อมาให้ความรู้และกิจกรรมผ่านทางออนไลน์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เท่าทันสื่ออ่านฉลากโภชนาการ มีการแต่งคำขวัญเพื่อรณรงค์ในโรคอ้วน เรียนรู้และจำแนกประเภทของอาหารตามสัญญาณไฟจราจร เขียวเหลืองแดง กิจกรรมแม่ไก่ซุปเปอร์เมาส์เฟสสองแกนนำไก่สายพันธุ์พื้นเมือง รับช่วงต่อและให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารตามสัญญาณไฟ มีละครสนุกสนุกเป็นสื่อในการให้ความรู้ และพบกับนวัตกรรมใหม่ เกมลูกไก่นักคุย ที่จะทำให้คุณแยกอาหารตามสัญญาณไฟได้ถูกต้อง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้เท่าทันสื่อ ฝึกอ่านฉลากและนำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกซื้อ การเลือกรับประทาน โดยเกมนี้นักเรียนต้องฝึกอ่านฉลากว่าขนมซองนั้นอยู่ในเกณฑ์สีอะไร แล้วนำไปหย่อนลงในกระสอบให้ตรงกับสัญญาณสี